เรื่อง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกจะถึงที่หมายต้องเดินเอาเอง ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกทุกรูปได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งหรือ หรือว่าไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ผู้หนึ่งทูลถามพระผู้มีพระภาค พราหมณ์ สาวกเรา แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จ ถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดม ผู้ชักชวนเพื่อดำเนินไปก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์ เราจะขอย้อนถามท่านในเรื่องนี้ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้ช่ำชองในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์ไม่ใช่หรือ มีบุรุษผู้ต้องการไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิดดังนี้ ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่า มาสิท่านทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่งจักพบบ้านชื่อโนน แล้วจักเห็นนิคมชื่อโนน จักเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม สะโบกขรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงกันข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์เอ่ย อะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ หนทางไปเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ ทำไมบุรุษคนหนึ่งกลับหลงผิดทาง ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญ ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้นแล ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น